ท่าน
ครับ
กับการมา ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
ร่วมงานอ่า
มันเป็นยังไงบ้างพี่ก๊อฟช่วยเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
ครับ จริงๆ ภาพยนตร์เรื่อง Substance เนี่ยนะครับเป็นภาพยนตร์ที่เอ่อ
ครับ
จี ดี เอช by Out of the Box นะครับนำเข้ามาฉายนะครับซึ่งการที่เอาภาพยนตร์เรื่องนี้มาฉายเนี่ยเพราะว่ามันมีเนื้อหาแล้วก็ความน่าสนใจที่เกี่ยวกับประเด็นทางสังคมยุคนี้ครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเรื่องนี้มันพูดเรื่อง beauty standard ใช่ แล้วมันก็ยังเป็นหนังสยองขวัญด้วย แต่ว่าอันเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าหนังสยองขวัญอะไรที่ทำไมถึงได้รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากที่คานมานะครับ ซึ่งอยากให้ไปลองดูกัน เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยได้ดูแล้ว แล้วก็ บอกได้คำเดียวเลยว่าหนังสนุกมากๆ แล้วมันจะเป็นหนังที่ผมว่า ในชีวิตนี้คุณจะไม่ลืมอ่ะ ถ้าคนพูดถึงหนังเรื่อง Substance คุณจะนึกออกเลยว่าฉากในเรื่องมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าความเข้มข้น ความดุเดือดของการแสดงของเดมี่มัวร์ของน้องมาร์กาเร็ตอีกคนหนึ่งเนี่ยครับ ผมว่าได้ชิงรางวัลแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคือคอหนังสยองขวัญจะต้องแบบระทึกไปทั้งเรื่อง
มัน
แสดงว่าสนุกสมกับที่เขาได้รางวัล
โอ้ยสนุกมากๆเลยครับ
บท
สนุกมากๆ ต้องบอกว่ามันมันไม่ได้เป็นหนังที่ดูยากนะ บอกได้รางวัลเมืองคานมาอาจจะงงเอ้ยยากหรือเปล่า ไม่เลยครับ คือหนังสนุกมากๆ แล้วก็เข้าใจได้ไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ
ในฐานะคนที่ผ่านตาม แล้วชมมาอย่างลึก
ผ่าน
ครับ
ซึ้งแล้ว อะไรทำให้แบบว่าเฮ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องต้องไม่พลาดต้องดู
ต้องดูอ่ะห้ามพลาด
ครับ คือจริงๆ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เราบูชาเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วเนาะ แต่เรื่องเนี้ครับเขากำลังตั้งคำถามกับสิ่งนี้แหละครับว่าไอ้การที่เรามากเกินไปกับความสวยความงาม หรือค่านิยมทางสังคมที่มาบอกว่าคุณจะต้องสวยตลอดเวลานะ คุณออกสื่อคุณจะต้องงี้ๆตลอดเวลา แล้วถ้าวันหนึ่งความสวยงามนี่มันไม่จีรังไม่ยั่งยืน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็เลยเกิดไอสาร substance ขึ้นมานี่แหละ เพื่อเป็นคำตอบ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นคำตอบจริง ๆ หรือเปล่า ก็ต้องไปพิสูจน์กัน
อ่ะ
อ่ะอย่างเป้ย
วันนี้พี่เป้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็น beauty standard คนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ก็จริงๆตัวเรื่องก็น่าสนใจมากๆ
นะเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ ด้วยยิ่งเอ่อประเด็นที่เป็น beauty standard คือเป็นประเด็นทางสังคมที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่า เป็นอะไรเป็นค่านิยมไปแล้ว ที่มันเกิดขึ้นจริง แต่ว่าถ้าถามว่า ในเมื่อมันเกิดขึ้นจริง แล้วความพอดีของมันคืออยู่ตรงไหน ตรงนี้ แล้วก็ก็อยากให้มองว่าที่สุดแล้วอ่ะ คือความคิดที่แบบมันเป็นอะไรที่มัน healthy อยากให้เราเคารพตัวเอง แล้วก็อยากให้เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่อะมันมีดีพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปไขว่คว้าอะไรที่มันเกินพอดี ตรงนี้น่าจะดีกว่าค่ะ
อืม
รวมถึงการกลับมาของเดมี่มัวร์เรียกว่าคิดถึงมากๆคือเป้ยเป็นแฟนของเดมี่มัวร์อยู่แล้วค่ะ พอได้มีโอกาสเห็นเดมี่มัวร์กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมากๆ แล้วก็เป้ยเห็นจากสื่อต่างประเทศด้วยค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นการ comeback ที่แบบโอ้โหที่สุดแล้วเออก็เลยได้เห็นตัวอย่างแล้วด้วย น่าดูมากๆค่ะค่ะ
แพรวา
แพรวา
วันนี้มาเป็นตัวแทนของน้องน้องมาร์กาเร็ต
ใช่ค่ะตัวแทนวัยเด็ก เจนใหม่เลยค่ะ
เจนใหม่เจนใหม่
ไม่ใช่ว่าเด็กเป็นเจนใหม่
เฮ้ยยังไงนะ
เออ
ไม่เป็นเด็กแล้วนี่คือแก่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นตัวแทนผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็อย่างที่พี่เป้ยบอกแหละหนูดูตัวอย่างอะหนูรู้สึกว่าอุ้ยน่าดูมาก นี่แหละถูกต้องมากๆเกี่ยวกับการพูดถึง beauty standard เพราะว่า จริงๆ ยุคนี้มันก็ทุกคนอยากสวยอะเนาะเราก็อยากสวยแบบทุกวัน ก็เดี๋ยวมาหาคำตอบพร้อมกันในเรื่องนี้เลยว่าเราจะหยุดสวยเมื่อไหร่
แต่ด้วยความเป็นคานเนาะอย่างที่บอกคนคนก็กลัวอุ๊ย
ใช่ ดูไม่ยากไม่ใช่
ได้ได้
ไม่ไม่
หนังอินดี้
ได้รางวัลคานส์เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หนังอินดี้เลยครับเอาจริงๆ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นหนังที่ตลกด้วยเพราะว่ามีตลกร้ายเสียดสีและอย่างที่บอกการแสดงของเดมี่มัวร์คือ
เออ
คือทุ่มทั้ง พลังฝีมือพลังใจและพลังกายครับเพราะหนังมันมันก็ก็น่าจะติดเรทนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เดมี่มัวร์ก็ทุ่มทุนสุดตัวเลยครับก็อยากให้มาพิสูจน์กันถ้าใครเป็นแฟนๆมา
อยากให้ชมเลยค่ะ
คิดว่าคนไทยน่าจะชอบใช่ไหมคะน่าจะ
โหชอบแน่นอนครับเพราะมัน
ถูกใจแน่นอนค่ะ
ยิ่งคนไทยชอบบูลลี่กันเรื่องความงามเนี่ย
อ่า
เข้าทางเลยเพราะบางทีแบบไอ้ประโยคประโยคเดียวที่เราพูดไปโดยไม่ได้คิดเนาะ
ค่ะ
อ่า
แต่กับอีกคนหนึ่งที่เขาต้องการแบบรักษาภาพลักษณ์ตลอดเวลาเขาอาจจะไปไกลกว่าที่เราคิดก็ได้
อ่ะอยากให้แต่ละคน ฝากถึงแฟนคอคอหนังคอภาพยนตร์ที่จะมา
ฝาก ใครที่
ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
อ่าเพราะว่าพวกหนูก็จะได้ดูแล้วเออ
แพรวาก่อนก็ได้
ก็แค่ฝากดูด้วยละกันค่ะ คิดว่าน่าจะเหมาะกับวัยรุ่นทุกคนในช่วงนี้ส่วนใครที่อยากรู้ว่าไอ้สารเนี้ยมันมีจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็รอดูในหนัง
อ่ะพี่เป้ย
สำหรับเป้ยเอ่อขอพูดถึงใน part ของเดมี่มัวร์แล้วกันนะคะ เป็นการ comeback ที่แบบว่าเรียกว่าที่สุดคือเป้ยเห็นตัวอย่างหนังแล้วคือพลาดไม่ได้เลยค่ะ ทุ่มสุดตัวมากๆเลยค่ะ อยากให้ชมกัน
สุดท้ายพี่ก๊อฟ
ครับก็ภาพยนตร์เรื่อง Substance นะครับตอนนี้เพิ่งเข้าฉายที่อเมริกาไปแล้วก็โอ้โหทำรายได้แล้วคำวิจารณ์ดีมากๆเลยตอนนี้มีโอกาสที่จะได้ชมในโรงภาพยนตร์และอยากจะชวนทุกคนมาดูในโรงภาพยนตร์ครับเพราะว่าพอมันเกิดฉากที่มันแบบมัน spoil ไม่ได้นะแต่ว่าฉากที่มันเอ้ยเนี่ยมันได้กรี๊ดได้ดูกับเพื่อนสนุกในโรงเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอารมณ์ที่หาแบบดูที่บ้านไม่ได้
โอเคค่
ค่
ค
ะ
ะ insert หน่อยนะคะ
รับ
จริงค่ะ